ช่วงที่บุญมันอ่อน บางทีเราไม่รู้หรอกครับว่าบุญเราแข็งบุญเราอ่อนขนาดไหน ทีนี้เมื่อเราไม่รู้ว่าบุญมันแข็งบุญมันอ่อนขนาดไหนนี่แหละเป็นช่วงที่ลมเพลมพัด เป็นช่วงที่สัมภเวสีผู้ไม่มีญาติเขามาขอส่วนบุญขอไม่ได้ก็ลักชิงวิ่งปล้นคือเหมือนคนเราบรรดาพี่น้องครับ มันไม่มีใครช่วยเหลือเข้าตาจนเป็นหมาจนตรอกเนี่ยหาทางออกไม่ได้ลักชิงวิ่งปล้นมีกันเยอะแยะ ทางผีก็มีเหมือนกัน จึงทำให้บางครั้งคนเราประสบอุบัติเหตุเพศภัย เรื่องไม่เป็นเรื่องไม่ได้ทำชาวบ้านก็ทำให้ ประมาณนั้น ฉะนั้นวันนี้เรามาร่วมในพิธีมันจะได้เป็นมงคล มันจะได้ขจัดปัดเป่า บางทีบางครั้งยุคนี้ปัจจุบันนี้บรรดาพี่น้องครับ เวลาดวงไม่ดีอย่างไร หลายคนเริ่มไปพึ่งใครรู้ไหมฮะ พึ่งท้าวเวสสุวรรณไปไหว้ไปกราบไปขอพรท้าวเวสสุวรรณมันก็ไม่ผิดหรอก เพราะว่าท่านเป็นอธิบดีแห่งเหล่าภูตผีปีศาจแต่การที่เราได้รับมงคลก่อนไหมไม่ต้องไปไหมดีไหมโดยเฉพาะสถานที่แห่งนี้ที่เรามีโอกาสที่มาเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นสถานที่ที่เป็นการสร้างเสริมมงคลให้กับชีวิตของบรรดาพี่น้อง คนเราถ้าเริ่มต้นได้ดีมันก็จะไปได้ดีนะฮะถ้าเราเริ่มต้นได้ดีก็จะไปได้ดี เขาบอกว่าขอให้สวยกว่าใคร ขอให้อ่อนวัยกว่าเขา ขอให้อ่อนเยาว์กว่าทุกปี คือคนเรายิ่งพศเยอะอายุเยอะแล้วมันอ่อนลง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 จะไม่เจี๊ยบ <laughs> ครับบรรดาพี่น้องส่งเสียงนี้ไปให้กับบรรดาพี่น้องรับรู้รับทราบกัน นะครับว่าเดี๋ยวสักครู่นี้รอเจ้าหน้าที่นะครับ วันนี้มีกาแฟมาบริการ มีกาแฟแล้วก็คุกกี้อร่อยๆมาทำบุญด้วย นะครับ ขอบคุณคุณสุรสิทธิ์แล้วก็คุณกุ้งนาง เดินทางมาจากสมุทรปราการนู้นไม่ใช่คนบ้านเราแถวนี้นะ เดินทางมาจากสมุทรปราการนะครับ กันบรรดาพี่น้องง่วงเหงาเหานอน ไม่มีใครเอาผมคนแรกผมจองไว้แล้วด้วย <laughs> ผมไปจองกาแฟไว้แล้วด้วยเมื่อกี้ไปถ่ายรูปเรียบร้อย กินเสร็จแล้วต้องขอบคุณเขาออกสื่อว่าสื่อผมคนตามทั้งโลกตามทั้งประเทศ จากรายการที่จัดด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่า ช่วงนี้ขอบคุณทีมงานเครื่องเสียงด้วยกินข้าวกินปลากันแล้วยังก็ไม่รู้แต่ยังไม่กินก็หากินนะครับ <laughs> พอดีมันไม่มีโรงครัว ปกติไปงานอื่นต้องมีโรงครัวนะวัดต้องมีโรงครัวให้ล้มหมูล้มวัวกันนะเอามางานนี้ทำใจเด้อเครื่องไฟ <laughs> เมื่อกี้ผมก็ไปแอบแปะเขามาแล้วล่ะ นะฮะก็หวังว่าบรรดาพี่น้องวันนี้จะได้รับความเป็นมงคลพี่น้องที่เคารพครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเหลือเกิน กรมอุตุนิยมวิทยานี่แม่นกว่าหมอดูอีกเขาบอกวันนี้จะเย็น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 กว่าเมื่อวาน เพิ่งรู้มันเย็นจริงๆเย็นอย่างเขาว่านะฮะช่วงนี้อากาศเย็นครับบรรดาพี่น้อง